สำนักงานกศนทำ MOU กับธนาคารกรุงไทย ซึ่ง มีความร่วมมือที่จะทำเรื่องบัตรประจำตัวนักศึกษาของกศน ซึ่งแต่เดิมนั้นสำนักงานกศนได้ทำเองนะฮะแต่วันนี้มาทำ MOU แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นภาคีเครือข่าย ซึ่งบัตรประจำตัวนักศึกษานั้นจะใช้ประโยชน์ได้ทั้งเป็นบัตร เอ ที เอ็ม ด้วย แล้วก็เป็นบัตรที่จะเข้าศึกษาค้นคว้าในห้องสมุดได้ด้วยนะฮะเพราะว่าอยู่ในนั้นนี่เราถือว่าเราเอาให้เป็นบัตรชนิดที่ว่าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ผมก็เชื่อว่า พี่น้อง นักศึกษากศนของเรานั้นเนี่ยนะครับจะ ให้ความร่วมมือในการทำบัตรประจำตัวนักศึกษาในครั้งนี้ เพราะถือว่าเป็นการทำบัตรประจำตัวที่มีมาตรฐานนะครับ ตรวจสอบได้ มีเลขสิบสามเลขสิบสามหลักของบัตรประชาชนด้วยนะครับ แล้วก็ทำธุรกรรมด้านการเงินได้ด้วยนะฮะผมถือว่าจะทำให้นักศึกษาเหล่านั้นได้เกิดการเรียนรู้ที่ทันสมัยเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็ สำนักงานกศนก็ถือว่าเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างธนาคารกรุงไทยกับสำนักงานกศนและก็มอบหมายให้สำนักงานกศนจังหวัดและอำเภอได้ประสานงานกันกับธนาคารกรุงไทยในพื้นที่ทุกสาขาครับ
ประโยชน์ของนักศึกษากศนนะคะที่ในการทำบัตรนักศึกษา IPAC ATM นะคะก็ เป็นบัตรแสดงตน สำหรับนักศึกษาเพื่อใช้ในการเข้าห้องสอบ แล้วก็เป็นบัตรที่ผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยเป็นบัตร เอ ที เอ็ม เหมือนกับบัตร เอ ที เอ็ม ทั่วๆไปเลยใช้ อย่างเช่นจะไปถอนเงินกับ ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะก็ได้ทุกธนาคารทุกตู้ โดยเฉพาะธนาคารกรุงไทยเราก็มีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ถึง แปดพันหกร้อย ตู้นะคะและนอกจากนั้นก็ สามารถที่จะ ไปเติมเงิน จ่ายชำระค่าบริการต่างๆนะคะค่าสาธารณูปโภคซื้อชั่วโมง ไอเน็ต ก็ได้หมดเลยค่ะธนาคารกรุงไทยก็เป็นธนาคารของรัฐที่ เป็นรัฐวิสาหกิจนะคะ เป็นธนาคารที่ เรียกว่ามี ระบบ เอ ที เอ็ม ที่ safety นะคะจะเห็นได้ว่าเราไม่ค่อยมีข่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่องการ แฮ็กข้อมูลนะคะเราก็ สามารถที่จะใช้ได้อย่างสบายใจค่ะ